อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
นาโนนั่งดูอะไรอยู่เหรอ
นั่งดูช่องพี่ริต้าค่ะ
ทำไมชอบดูช่วงนี้จังเลยอ่ะนาโน
ก็นาโนอยากเล่นเกมกับพี่ริต้าค่ะ
อ๋อแล้วพี่ริต้าเล่นเกมอะไรเหรอนาโน
พี่ริต้าเล่นเกม roblox ค่ะ
และนาโนเล่นเกม roblox ด้วยหรือเปล่า
เล่นค่ะ
ไหนขอดูตัว roblox ของนาโนหน่อยสิ
นี่ค่ะพ่อ
ว้าวทำไมสวยจังเลยอะนาโนนาโนแต่งตัวก็ได้เก่งมากๆเลยสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะพ่อ
roblox ของนาโนแต่งตัวสวยแบบนี้อ่ะพี่ริต้าจะให้เล่นด้วยหรือเปล่านะ
นั่นสิพ่อ เพื่อนๆถ้าเจอพี่ริต้า
ช่วยบอกให้มาเล่นกับนาโนหน่อยสิ
นาโนอยากเล่นกับพี่ริต้ามากๆ
ยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยไปบอกพี่ริต้าหน่อยนะให้มาเล่น Roblox กับนาโนหน่อยสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องลาไปก่อนนะอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย 3 4อ๋อพี่ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ 3 4อ๋อพี่ริต้าเล่นพูดผิดเอาใหม่เอาใหม่ 3 4